สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวเสดอนบอลเต็งทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับบอลของเราวันนี้นะครับขอมองไปทางคู่กันเวยูไนเต็ดนะผมเจอกับเคอร์รี่เอฟซีนะครับเรามาดูที่สถิตินะครับเคอร์รี่นะครับผมห้านัดหลังนะครับยังไม่ชนะใครเลยนะครับฟอร์มถือว่าย่ำแย่มากๆเลยนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับส่วนกันเวนะครับผมห้านัดหลังนะครับชนะไป4ี่เสมอหนึ่งโดยที่นัดที่ตัวเองแพ้นะครับโดนใบแดงไปด้วยนะครับผลงานถือว่าโหดมากๆเลยสำหรับช่วงนี้ สองคู่นี้เคยเจอกันมาถึง2ครั้งนะครับสองครั้งล่าสุดเคยรีแพ้แบบสูไม่ได้เลยนะครับโดย2นัดรวมกันครับโดนไปถึง13เมตรนะครับมองว่ายังไงเกมนี้นะครับกันเวเตรียมเฮแน่นอนนะครับผมสำหรับคู่ต่อไปนะครับมอเตอร์ฟอร์ดนะครับผมเจอกับฟินฮาร์ฟนะครับเรามาดูที่สถิตินะครับวอเตอร์ฟอร์ดนะครับผม5นัดหลังชนะ2เสมอ2แพ้อีก1นะครับ คู่นี้นะครับผมเจอกันมา3ครั้งหลังสุดนะครับฟินฮารนะครับผมโดนขาดทั้งนั้นเลยนะครับหนักที่สุดคือ7เม็ดนะครับมองว่ายังไงเกมนี้นะผมไม่หนีสกอร์เดิมแน่นอนนะครับมองว่ายังไงเกมนี้ฟินฮาร์พแพ้ลาบภาพอีกเหมือนเดิมนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะผมที่สนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะบอกว่ามาจากช่องทาง y t u t u นะผมเพจหรือไม้กระทั่ง t t ๊ k นะครับเข้ากลุ่มฟรีกันไปเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเรามีโครงการสร้างบ้านแล้วก็มีให้เล่นนะครับผมหรือแม้เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะผมสเต็ปไม่แตกเราพร้อมที่จะแจกคืนทุกท่านเลยนะครับผมแอดไลน์ J K 8 8 8ได้เลยนะครับ